สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะ
วันนี้เราสองคนนะครับ ผมเทพฤทธิ์ทองเกลี้ยงนะครับ หรือว่าพี่เทพนะครับ ถ้าไม่ถนัดจะเรียกเอนดี้ก็ได้นะครับ
ค่ะและพี่ศิวัตรนะคะถ้าไม่ถนัดก็เรียกศิวัตรกันต่อไปค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะมาเผยเคล็ดลับระบาดวิทยาในช่วง
ระบาดวิทยาไม่ยาก
จริงเหรอ
โอ้โหนะฮะ
ค่ะ วันนี้พี่ศิวัตรก็มีเรื่องมาปรึกษาน้องเทพนะคะ ในการทำข้อมูลการระบาดของ generation ที่สองของโรคไข้เลือดออกนะคะ ในการหา generation ที่สองไข้เลือดออกเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคะน้องเทพ
ไม่ยากนะครับ เรามีในการหา Gen สองของไข้เลือดออกนะครับ เรามี สาม ขั้นตอนสำคัญนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือการเตรียมข้อมูลนะครับ ส่วนขั้นที่สองก็คือการจัดทำตาราง pivot table นะครับ ในการรายวันและก็สัปดาห์นะครับ สามนะครับก็จะเป็นการนับ Gen นะครับ แล้วก็หาเหตุการณ์ของไข้เลือดออกนั้นๆนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยครับพี่เจี๊ยบ
ขั้นตอนแรกทำยังไงบ้างคะน้องเทพ
ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมข้อมูลนะครับข้อมูลที่จะใช้นะครับ เราจะใช้ข้อมูล อี ศูนย์ นะครับ ถ้าทางระบาดวิทยาจะเข้าใจนะครับ จะไม่ขออธิบายนะฮะ เราจะได้จาก อาร์ ห้าศูนย์หก นะครับ ในวันนี้นะครับ โปรแกรมที่เราใช้นะครับ ข้อมูลที่เราสนใจนะครับ เราเลือกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราก็จะเปิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลโรคทั้งหมดนะครับ แต่นะครับในการทำไข้เลือดออกเราจะต้องเลือกโรคไข้เลือดออกนะครับ ไปที่รหัสโรคนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกรองนะครับ ตรงเรียงลำดับและตัวกรองนะครับ คลิกที่ตัวกรองนะครับ และก็เลือกโรคนะครับ ตรงสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็เลือกโรคทั้งหมดออกนะครับ เลือกเฉพาะ รหัสนะครับ ถ้าเป็นรหัสไข้เลือดออก รหัสอะไรครับพี่เจี๊ยบ
ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็หกสิบหกค่ะ
โอเคนะครับ เราก็เลือกนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็จะ copy นะครับ copy โรคที่เรากรองได้นะครับ โดยคลิกที่มุม บนซ้ายนะครับ และคัดลอกนะครับ เพิ่มหน้าขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็วางนะครับ นี่คือขั้นตอนเตรียมนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เนื่องจากนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล นะครับ ครับ เนื่องจากการใช้ข้อมูลนะครับของ อี ศูนย์ นะครับ จะไม่แยกจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแทรกคอลัมน์ขึ้นมานะครับ แล้วนะครับ เราจะ ตัดข้อมูลพื้นที่นะครับ โดยนะครับ ตัวแปรที่จะใช้ในการตัดก็คือ address code นะครับ อันแรกเลยก็คือพิมพ์นะครับ คอลัมน์ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตามที่เรา ดูง่ายๆแล้วกันนะครับ อันนี้เราใช้ยกตัวอย่างเป็น province นะครับ แล้วก็อำเภอ แล้วก็ตำบลนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้ต้องใช้สูตรเล็กน้อยนะครับ ก็คือสูตรเท่ากับนะครับฟังก์ชัน left นะครับ ก็คือพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า left นะครับวงเล็บเปิดครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้เมาส์ไปคลิกคลิกที่ address code นะครับ แล้วก็คอมมานะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะตัดจังหวัดนะครับ ต้องคอมมาสองนะครับสองตัวแรกเป็นจังหวัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ enter นะครับ enter เสร็จนะครับ เราก็จะคลิกที่มุมขวาล่างนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สูตรทั้งหมดก็จะถูก copy ลงมานะครับ ต่อไปเราก็ทำเช่นเดิมนะครับของอำเภอนะครับ เราก็พิมพ์เท่ากับเช่นเดิมนะครับ พิมพ์เท่ากับเสร็จนะครับ ก็พิมพ์ left เหมือนเดิมนะครับ left เสร็จนะครับวงเล็บเปิดเช่นเดิม นะครับหลังจากนั้นนะครับก็คลิกที่ที่เดิมนะครับ แล้วก็คอมมาครั้งนี้เป็นคอมมาสี่นะครับ เนื่องจากเป็นอำเภอ นะครับ ก็จะเป็นรหัสสี่ตัวนะฮะ คอมมาแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ enter นะครับ แล้วก็ copy เช่นเดิมนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับทำการดับเบิลคลิกหลังจากนั้นไปที่ตำบลนะครับตำบลก็ทำเหมือนเดิมแต่คอมมาหกนะครับ เนื่องจากโค้ดของตำบลจะหกหลัก นะครับ มีคนสงสัยว่าหมู่บ้านทำไหมไม่ต้องนะครับ เนื่องจากโค้ดที่เขาให้มาทั้งหมดเป็นของหมู่บ้านแล้วนะฮะ อ่าคลิกที่นะครับ แล้วก็คอมมาหกนะครับ อ่านี่คือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมข้อมูลนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่จะทำขั้นตอนที่สองนะครับ งั้นเรามาสู่ขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการจัดทำ pivot table นะครับ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลรายวันและรายสัปดาห์นะครับ ในการที่จะดู generation ของไข้เลือดออกนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เนื่องจากนะครับสิ่งที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ ในการดูนะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ของวันโพวันเริ่มป่วยนะครับ แต่เนื่องจากวันเริ่มป่วยนะครับ จะมีบางวันที่ไม่มีผู้ป่วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเพิ่มวันที่นะครับ ล่างสุดนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ล่างสุดนะครับ เพิ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ปีระบาดเลยนะครับหนึ่งมกรานะครับ อันนี้ต้องไปดูนะครับว่าปีระบาดของเราคือปีวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่มุมขวาล่างนะครับ แล้วก็ลากนะครับ แช่ไว้นะครับ และลากจนกระทั่งไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ ของปีที่เราคัดเลือกนะฮะ ลองปล่อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าถึงวันที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ ครั้งนี้นะครับ เราก็ลบส่วนที่เกินออกไปได้นะฮะ โอเคนะครับ ถึงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับของเดือนธันวานะครับ นี่คือขั้นตอนเตรียมนะครับ ต่อไปเป็นการทำ pivot นะครับ เราจะใช้เมาส์นะครับ คลุมข้อมูลทั้งหมด รวมไปถึงวันที่ที่เราได้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ คลุมให้ครบนะครับ ลากลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปถึง อย่าลืมนะครับ ต้องลากให้คลุมวันที่ที่เราเพิ่มเข้ามาทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่แทรกนะครับ เมนูแทรกนะครับ อ่า เมนูแทรกแล้วจะมีซ้ายมือจะมี pivot table นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีขั้นตอนนะครับ ตอนนี้นะครับ จะบอกว่าเลือกตารางอะไรแล้วนะครับ ตกลงนะครับ นะครับ จะได้หน้าต่างของ pivot table ขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ การใส่ข้อมูลใน pivot table นะครับ เคล็ดลับมีดังนี้นะครับ สำหรับข้อมูลที่เราต้องการให้แสดงในแกน x และแกน y นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลนะครับ เรามาดูที่แกน y ก่อนนะครับ แกน y นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลต่อเนื่องนะครับ ในการที่จะทำ generation ที่สองนี้นะครับ เราจะใช้ข้อมูลเชิงเวลานะครับ เป็นวันที่นะครับ เดือนปีนะครับ ส่วนข้อมูลในแกน x นะครับ มักจะเป็นข้อมูลจำนวนหรือข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ ถ้าดูตัวแปรนะครับ ก็จะเป็นข้อมูล province นะครับ อำเภอ ตำบลที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่ address code ต่างๆ นี้นะครับ จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในแถวหรือว่าแกน x นะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเลือกข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลเป็นจังหวัด ก็เลือกนะครับ คลิกแช่ที่ province นะครับ มาวางแถวล่างนะครับ จะเห็นว่า pivot table จะมี สี่ ช่องด้วยกัน ปุ๊บนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามีจังหวัดเดียวถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ลากอำเภอมาด้วยนะครับ วางไว้ที่เดิมเห็นไหมครับ ข้อมูลจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นว่ามีอำเภออะไรบ้างที่เป็นผู้ป่วย สังเกตถ้าเราลากตำบลเข้ามาด้วยนะครับ ข้อมูลก็จะถูกแบ่งรายอำเภอเลยนะครับ นี่คือเสร็จในขั้นตอนของต่อไปนะครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลในการที่จะบอก generation นะครับ เราจะใช้ข้อมูลเชิงวันเริ่มป่วยนะครับ มาคิดนะครับ สังเกตนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไป เนื่องจากข้อมูลวันที่มีจำนวนมากนะครับ สองร้อยห้าสิบหก รายการ ให้ทำการปล่อยข้อมูลต่อไปนะครับ เขาจะบอกว่าไม่พอดีแผ่นนะครับ ก็ตกลงนะครับ แต่ยังไม่ปรากฏข้อมูลผู้ป่วยเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเลือกข้อมูลนะครับ ในที่นี้เรายังขาดอีกช่องหนึ่งนะครับ เราก็จะเลือกข้อมูลรหัสโรคนะครับ เลือกเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่พอดีแผ่นไม่เป็นไรนะครับตกลงนะครับเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับเราจะสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่เป็นข้อมูลรายวัน นะครับ เราจะจัดกลุ่มรายวันตรงนี้นะครับเมนูตรงนี้นะครับใช้เมาส์คลิกนะครับให้ขึ้นสีดำนะครับแล้วคลิกหนึ่งครั้งจะขึ้นสีเหลืองคลุมนะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับตรงพื้นที่ว่างๆนี้นะฮะ จัดกลุ่มเราจะทำการจัดกลุ่มนะครับข้อมูลเริ่มต้นนะครับจนถึงสุดท้าย แล้วก็นะครับเลือกวันนะครับเอาเดือนออกนะครับเป็นเจ็ดวันนะครับเพื่อที่จะจัดกลุ่มเป็นสัปดาห์ กดตกลงหนึ่งครั้งนะครับข้อมูลที่ได้นะครับก็จะถูกจัดเป็นรายสัปดาห์ นะครับ เราจะคลุมนะครับแล้วก็ทำข้อมูลให้ ดูง่ายขึ้นนะครับให้มันชิดกันนะครับ ปุ๊บนะครับจะเห็นข้อมูลรายสัปดาห์ เสร็จสิ้นนะครับของการ ทำข้อมูลข้อดีของ Pivot Table ขอเพิ่มเคล็ดลับให้อีกนิดนึงนะครับ เราจะสามารถคลิกข้อมูลทุกช่องได้นะครับสมมุติว่าเราสนใจนะครับว่าข้อมูล ข้อมูลผู้ป่วยรายนี้เป็นใครนะครับจำนวนสี่รายเป็นใครเอ่ยนะครับเราดับเบิลคลิกได้นะครับจะได้ข้อมูลทั้งหมด นี่คือข้อข้อดีของ Pivot Table นะครับ
เดินออกไปข้างนอกแป๊บ เดียว
นะครับ
ตัดไม่เป็นไหม
ครับส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการนับ generation ของไข้เลือดออก เดี๋ยวจะนะครับจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากนะครับ พี่เจี๊ยบเวลาหมดแล้ว นะฮะ เรามาต่อในเทปหน้า
โอเคค่ะเทปหน้านะคะ
นะครับ เทปหน้าโอเคสัญญานะครับว่าจะมาพูดคุยนะครับว่านับอย่างไรนะครับการดูเจนกับอีเวนต์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้ในการควบคุมโรคนะครับ แต่นะครับการอัดเทปครั้งนี้นะครับ เป็นการนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้อืมครับ
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะเรามาแลกเปลี่ยนร่วมกันโดยที่ว่าจะไม่บอกนะว่าตรงนี้เนี่ยมันผิดหรือมันถูกถ้าสมมติว่าใครที่มีข้อคิดเห็นที่ต่างจากเราเนี่ย
ใช่ ใช่ สามารถแลกเปลี่ยนได้เลย
ค่ะแล้วก็
นะครับ
ก็สามารถที่ว่าจะคอมเมนต์การนำเสนอของเราได้ด้วยเนาะ
อืม ครับผมสำหรับช่วงเวลาของระบาดไม่ยาก
จริงหรอ
ก็หมดเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
นะคะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ